ตอนนี้ฝ่ายการเมืองของสหรัฐกำลังเอาจริงเอาจังกับการจัดการแอปพลิเคชัน TikTok มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ลงคะแนน สามร้อยห้าสิบสอง ต่อ หกสิบห้า เสียง เห็นชอบร่างกฎหมายแบนแอปพลิเคชันนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ แต่กฎหมายดังกล่าวก็ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ง่ายๆนะครับ เพราะจะต้องผ่านด่านของวุฒิสภาก่อนที่จะให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนาม สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างไร คุณธรณินทร์เทพวงศ์ชวนเจาะลึกร่างกฎหมายฉบับนี้
ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ สรุปผลการลงมติร่างกฎหมายแบนแอปพลิเคชัน TikTok หลังเปิดอภิปรายก่อนการลงคะแนน นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของสภาคองเกรส ที่พยายามต่อต้านการใช้แอปพลิเคชันนี้ในสหรัฐ และเป็นท่าทีที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เกิดการแบน TikTok ในสมัยของทรัมป์ ร่างกฎหมายดังกล่าวบังคับให้ TikTok แยกตัวจากบริษัทแม่อย่าง ByteDance หรือให้บริการแอปพลิเคชันเฉพาะสำหรับผู้ใช้ในสหรัฐเท่านั้น กฎหมายที่ชื่อว่า Protecting Americans from Foreign Adversary Control Applications Act ขีดเส้นใต้ให้ TikTok ต้องแยกตัวจาก ByteDance ภายใน หก เดือน เพื่อให้ TikTok ยังคงดำเนินต่อไปในสหรัฐได้ หากไม่ปฏิบัติตามจะถูกถอดในสหรัฐทันที กฎหมายนี้ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้แทนราษฎรทั้งพรรคเดโมแครตและริพับลิกัน ซึ่งย้ำถึงความกังวลด้านความมั่นคงมาโดยตลอด
TikTok is a threat to our national security because it is owned by ByteDance, which does the bidding of the Chinese Communist Party. We know this because ByteDance leadership says so and because Chinese law requires it.
First, TikTok said its data is not accessible to China-based ByteDance employees. False. China-based employees routinely access this data, even unbeknownst to employees of TikTok U S A.
And finds joy on TikTok. We will not stop fighting and advocating for you.
โชซื่อชิว ซี อีโอ ของ TikTok ออกมาตอบโต้ทันทีหลัง
We will continue to do
ทราบผลการลงมติ
all we can, including exercising our legal rights
และเตือนว่าอาจ ทำให้ชาวอเมริกัน หลายคนที่ใช้
to protect this amazing platform that we have built with you.
TikTok สร้างราย ได้ต้องตกงาน
This bill gives more power to a handful of other social media companies. It will also take billions of dollars out of the pockets of creators and small businesses. It will put more than three hundred thousand American jobs at risk.
สหรัฐมีผู้ใช้งาน TikTok กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน เป็นประเทศที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลก ไม่นับรวมในจีนซึ่งมีแอปพลิเคชันโตอินสำหรับชาวจีนโดยเฉพาะ เท่ากับว่าผู้ใช้ในสหรัฐจะได้รับผลกระทบไม่น้อยหาก TikTok ถูก
These three Y two K Dior cities were twenty-four bucks.
ระงับการใช้
Then
ด้านนอกของอาคารรัฐสภาสหรัฐ มีคนกลุ่มหนึ่งออกมาเรียกร้องให้ระงับการเสนอกฎหมายดังกล่าว และมีสมาชิกรัฐสภาที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้ออกมาร่วมสังเกตการณ์ ผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวย้ำถึงความสำคัญของ TikTok ที่เป็นเครื่องมือสร้างรายได้ของพวกเขา
TikTok has allowed my dreams that I used to have as a child to come true. Um, I would hate the dreams of all of the other people that use the app that are inspired and educated for those dreams to um, be crushed.
Then all of a sudden when I went on TikTok, it completely changed my life. I went from literally sleeping in my truck to living in a penthouse to now employing people.
TikTok เผชิญกับแรงต่อต้านมายาวนานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ
Whatever the price is, that goes to whoever owns it, because I guess it's China,
ในสมัยที่โดนัลด์ท รัมป์เป็นประธานาธิบดี สหรัฐ ทรัมป์ออกคำสั่งแบน แอปพลิเคชัน นี้เป็นครั้งแรก
essentially, but more than anything else. Did they lay you off for that yet, or are you not sure?
แต่ศาลได้สั่งระงับ การแบนดังกล่าว ตามคำร้องของบริษัท ByteDance ขณะที่ทรัมป์กลับลำเปลี่ยนจุดยืนไม่สั่งแบน TikTok แล้ว แต่สมาชิกรัฐสภายังคงเดินหน้าต่อ เมื่อเห็นว่า TikTok มีผู้ใช้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ประกอบกับความเชื่อมโยงกับจีนทำให้กังวลว่าข้อมูลจะถูกส่งไปยังรัฐบาลจีน ด้านผู้ให้บริการย้ำว่าข้อมูลผู้ใช้ถูกเก็บในสหรัฐและสิงคโปร์ เช่นเดียวกับโจไบเดนที่กล่าวว่าจะลงนามร่างกฎหมายนี้หากมาถึงโต๊ะของเขา สวนทางกับทีมหาเสียง
Two great quarterbacks, hard to decide, but if I didn't say
ของไบเดน ที่เพิ่งเปิด บัญชีให้เขา เพื่อหาเสียงเลือก
I was for the Eagles, I'd have a Super Bowl.
ตั้งเมื่อเดือนที่ แล้ว
My wife's a Philly girl.
กระแสการแบนลุกลามไปยังประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะอินเดียและหลายประเทศตะวันตก สู่การประกาศห้ามติดตั้งแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์สื่อสารของรัฐบาล รวมถึงรัฐต่างๆในสหรัฐ ปีที่ผ่านมา ซี อี โอ ของ TikTok ถูกเชิญให้เข้าชี้แจงต่อคณะ
Very extensively, and I will continue to make them very available to you
กรรมาธิการในสภา คองเกรส เขาเผชิญ กับคำถาม ต่างๆนานกว่า
as part of our transparent
ห้าชั่วโมง
This is so attractive.
รวมถึงข้อกล่าวหาว่าจงรักภักดีต่อจีน
TikTok poses
ซึ่งเขาปฏิเสธและย้ำว่าเขาเป็น
theoretical and theoretical risks.
คนสิงคโปร์
And I have not seen any evidence.
และถือสัญชาติสิงคโปร์
I, you know,
แม้จะมีการชี้แจงอย่างละเอียด แต่ความพยายามตรวจสอบยังคงเกิดขึ้น จนเกิดร่างกฎหมายที่เพิ่งผ่านมติของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เส้นทางของกฎหมายฉบับนี้อาจยังไม่เกิดขึ้นโดยง่าย เนื่องจากต้องผ่านมติของวุฒิสภา ซึ่งมีการพิจารณาที่รอบคอบ โดยยังไม่มีกำหนดลงมติที่แน่นอน ขณะเดียวกันผู้บริหาร ByteDance เตรียมเข้าชี้แจงและทำความเข้าใจกับวุฒิสมาชิก รวมถึงความกังวลที่กฎหมายดังกล่าวอาจขัดแย้งกับสิทธิในการแสดงความเห็นอย่างเสรีของสหรัฐ ทำให้เรื่องนี้ยังต้องเผชิญกับการต่อสู้ต่อไปอีกระยะหนึ่ง ธรณินทร์เทพวงศ์ ThaiPBS รายงาน